เบิ่งอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ เอ้าสาวอันนี้คือหมดไวแท้เนอะสาวนี่คือกินเก่งแท้หมดเกลี้ยง <laughs> บ่เหลือ ผู้บ่าวหมดแล้วว่ะผู้บ่าว ผู้บ่าวมีผู้ว้ายดูนะ ขอให้เพนด้าหน่อยหนึ่งขอให้เพนด้าหน่อยหนึ่งขอเพนด้าหน่อยหนึ่งเด้อไอ้นาเพนไอ้บ่าวนี่ก็เบิดเกลี้ยงนี่ไอ้บ่าวนี่ก็กินเบิดได้น่าหมดบ่ลูนะหมดเนาะแซ่บแมันบ่หมดบ่แพนอิ่มบ่ลูกบ่อิ่มแล้วกินหัวอาหารใส่ลูกพอละลูกมันตุ้ยปูนหมดเกลี้ยงปูน <laughs> น่าเกลียด <laughs> เอื้อมอากอากนี่ลูกกินอันนี้ใส่คันลูกบ่อิ่มนะโอเคบ่หมดแม่นบ่ผู้สาวสาวลูน่าไผสิซ้ำเอาซ้ำป้าอิ่มแหงเอื้อมอากอากพอแล้วลูกพอละพอละเอาไปมีจะไปล้างหมด เอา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 เช็ดเช็ดเช็ด หยุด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 